เข้าสู่ช่วงสาม
ค่ะ ของรายการ
โอท็อปขายดี SME ขายรวย
โอท็อปขายดี SME ขายรวย
ผมเก่งไกรวิทย์นะฮะ
และชมพู่จิตราชตาค่ะ
อยู่กับท่านครับ รายการนี้เป็นรายการน้องใหม่ของสถานีทีวีโกนะครับ ออกอากาศ
ค่ะ
สาม ช่วงเวลานะครับ
ค่ะ
ช่วงเวลาแรกก็คือเจอกันตอนเที่ยง
ตอนเที่ยง
ถึงบ่ายโมงโดยประมาณ
ค่ะ
เวลาที่สองคือห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็น
ค่ะ
และก็เวลาที่สามก็คือห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน
ค่ะ
ทั้งสามช่วงเวลานี้นะครับ จะทำให้ OTOP แล้วก็ SME ทั้งประเทศไทยของเราเนี่ยขายดีขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงจะเป็นรายการทีวีเล็กๆนะแต่ว่าด้วยความตั้งใจของเราครับ
ค่ะ
เราจะใช้รายการนี้ผนวกเข้าไปกับโซเชียลเน็ตเวิร์กผนวกเข้าไปกับ
ค่ะ
YouTube นะฮะเพื่อจะออกอากาศออนไลน์ให้กับท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
ย้ำช่องทางนิดหนึ่งถ้าหากว่าท่านเป็นสินค้า OTOP หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจ SME ติดต่อเข้ามาที่ Facebook ของเรา
ได้ค่ะ โดยการพิมพ์ที่ OTOPขายดี SME ขายรวยนะคะ
ครับ
พิมพ์เป็นภาษาไทยนี่แหละค่ะก็พิมพ์เข้ามา
ครับ
แล้วก็เข้าไปกดไลค์เป็นเพื่อนกันนะคะ คุณเองก็จะสามารถติดต่อสื่อสารกันได้
อ่า ครับ
และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ คุณก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง เก้าสี่ห้า แปดเจ็ดสองเจ็ด และเบอร์ ศูนย์สอง เก้าสี่ห้า แปดเจ็ดสองแปด ค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับ วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเป็นเทปแรกนะครับเป็นการทดลองระบบเพราะว่าเราต้องมีการที่จะออกอากาศโดยการโชว์
ค่ะ ค่ะ
เว็บไซต์กับท่านด้วยเนี่ยนะฮะโทรเข้ามากันเลยนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะผมอยากโทรนะ
ค่ะ
แต่ว่าผมพูดไม่ถูกตื่นเต้นนะฮะในการที่จะให้สัมภาษณ์ผมไม่เคย
อ๋อ ค่ะ
ไม่ต้องกังวลครับ
ค่ะ
บ้านๆง่ายๆ สบายๆ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น ท่านอาจจะเป็นร้านตัดผม
โอ้
มีไหมอ่ะเอาเอาเอาแบบบ้านๆเลย
ค่ะ
ร้านตัดผมหรือว่าเป็นร้านนวดแผนโบราณ
ค่ะ
ชั่วโมงละประมาณ สองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
เอาบ้านๆอีกขายขนมจีนมีไหม
ค่ะ มี
เอาบ้านๆลงไปขายก๋วยเตี๋ยว
โอ้
นะฮะ
เยอะนะ
ธุรกิจที่ท่านทำทุกทุกอย่างเนี่ยเป็น
ค่ะ
SME
ค่ะ
เป็นธุรกิจที่ต้องการการประชาสัมพันธ์ ร้านอาหารเนี่ยมีไหมดูรายการของเราร้านอาหารมีไหม
ค่ะ มีค่ะ
โทรเข้ามาเลยนะครับ เราอยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับท่านนะครับ เพราะว่าเราเชื่อว่ารายการของเราเนี่ยนะครับจะทำให้คนรู้จักท่านมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ เอาละครับ วันนี้เราไปดูนะฮะวันนี้มีเราไปดูสักเรื่องหนึ่ง
ใช่
เข้าไปที่หน้าจอเมื่อสักครู่นี้ฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณไปเที่ยวนะครับ OTOP นะฮะ
อยากรู้เหมือนกันเนาะว่าพี่เก่งจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ
อ่า เข้าไปที่หน้าจอ Google เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วเราก็จะกดดูที่ OTOP ตัวแรกที่ได้รับการชมมากที่สุดนะฮะนั่นก็คือเรื่องของสมุนไพรเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณ
ค่ะ ดูกันนะคะ
ปกติถามคุณน้องนิดหนึ่งคุณน้องใช้
จ้ะ
OTOP อะไรในบ้านบ้าง
ในบ้านเหรอคะ
อ่าในชีวิตประจำวันคุณน้องเนี่ยใช้ OTOP อะไรบ้างยอมรับมาซะดีๆ ใช้หรือเปล่า
น้อยมาก
ถูกต้องนะฮะ ไปเที่ยว OTOP โอ้ดีอย่างงุ้นอย่างนี้สินค้ามากมายไปเป็นพิธีกร
ค่ะ
แต่ถามว่าใช้ไหม
ค่ะ ไม่ได้ใช้
นั่นไง นั่นไงนะฮะ สินค้า OTOP มีมากมายครับ ใช้เพื่อเป็นเครื่องประดับ
ค่ะ
ใช้เพื่อเป็นของตกแต่งบ้าน ใช้เพื่อเป็นของอุปโภค แล้วก็บริโภคนะครับ
ค่ะ
ไปดู Google นะฮะ แล้วก็เข้าไปที่ YouTube แล้วก็เข้าไปพิมพ์ OTOP เมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
เราจะพาไปชม เรื่องที่เป็น OTOP ที่มีคนเข้าไปดูถึง สี่แสนสี่หมื่น กว่าวิว หรือว่ากดเข้าไปดูประมาณ
ค่ะ
สี่แสน กว่าครั้งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไปดูว่า OTOP ของเขาเนี่ยเป็นเรื่องอะไร ทำไมคนถึงสนใจเยอะขนาดนั้นนะครับ
ใช่
ไปชมกันเลยฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะบรรยายให้ฟังนะครับ
ใช้ได้จริงหรือเปล่าคะ
ถูกต้องใช้ได้จริงสิครับนะฮะเป็นคำถามที่ดีมาก
ค่ะ
เวลาไปเดินงานสินค้า OTOP ต่างๆเนี่ยนะครับเขาจะมีคนที่มาสาธิต
ค่ะ
บางทีก็แต่งตัวเป็นไทยๆนุ่งผ้าไหม
ค่ะ
ใส่เสื้อเป็นผ้าฝ้าย
ค่ะ
แล้วก็มาขัดผิวให้เรา
อันนี้หนูก็เคยไปนะ
นะฮะ มาแนะนำนะฮะ
ค่ะ
พูดภาษาท้องถิ่นนะฮะเราก็ไปขัดขัดเสร็จถามว่าบางคนซื้อไหม
ค่ะ มิซื้อ
อะไรอย่างนั้นนะฮะเข้าไปชมเลยฮะสะดวกไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเข้าได้เข้าเลยนะฮะ มีสินค้า OTOP หลาย ๆ ตัวที่เราสามารถซื้อใช้ได้ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
สเปรย์ไล่ยุง
อ๋ออันนี้หนูก็มีนะ
ถูกต้อง สเปรย์ไล่ยุงจากตะไคร้อย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ฉีดฉีดเนี่ยนะฮะ ยุงไม่มารบกวน
ค่ะ
และเดี๋ยวนี้สินค้า OTOP พัฒนา สินค้าทุกตัวมีอย.รับรอง
โอ้นี่คือว่ามีสิ่งการันตีว่าเป็นสินค้าที่สามารถใช้ได้จริง
ถูกต้อง ใช่
ไม่ใช่แบบผลิตขึ้นมาแล้วก็ขายเลยเรามีการตรวจสอบทุกขั้นตอน
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องเอาแล้วครับอุ๊ย
ค่ะ
อุ๊ยตาย สุดยอดผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผิวนะฮะ เข้าไปดูนะฮะ เป็นน้องคนหนึ่งนะฮะ แกเข้าไปที่ร้านขายสินค้า OTOP แล้วก็มีการทดลองนะฮะ
ค่ะ
ทาตัวแบบนี้นะฮะ เขาก็พยายามทำทุกวิถีทางนะฮะ อันนี้เป็นคลิปที่เราเปิด search ให้ดู
ค่ะ
สดๆนะฮะ คนขายสินค้า OTOP เนี่ยพยายามจะให้เห็นว่าสินค้ามันดีจริงๆนะฮะ
โอ้โห
ก็พยายามจะทดลองตรงนั้น คุณน้องบางทีเนี่ยนะฮะ คือลูกค้าอยากเห็นว่ามันได้ผลไหม
จ้ะ
ทาตรงนั้นเลย
ทาครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งก็ไม่ทาแล้วค่อยมาเปรียบเทียบกัน
อ่าเขาจะมาเปรียบเทียบกันนะฮะ
ค่ะ
จริงๆผมจะบอกว่าถ้าคุณขายสินค้าโดยใช้วิธีการนี้อยู่เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดจุดขาย
ค่ะ
แต่สำคัญที่สุดก็คือว่าท่านอาจจะต้องมีการถ่ายรูปของคนที่คุณทดสอบ
ค่ะ
สมมุติว่าคุณน้องคนนี้ถ่ายรูปไว้เลย
ค่ะ
อ่า แล้วก็ถ่ายเป็นคลิปบ้าง คำยืนยันจากผู้ใช้จริง อะไรอย่างนี้
อื
และที่สำคัญก็คือการเล่าให้ฟังว่าสมุนไพรในในผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ
ม ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเอามาบอก
ค่ะ
นะฮะ นี่คือเป็นวิธีการขายสินค้า
จะได้รู้ว่าในสินค้านั้นมีอะไรบ้างนะคะ
อ่า
ที่ทำให้ขาว
ถูก ใช่ มีไหมมีไหมมีท่านผู้ชมที่ดูรายการของเราอยู่และขายสินค้า OTOP แบบนี้ไหมฮะ ถ้ามีติดต่อเข้ามาในรายการนะฮะ เราจะได้มีการพูดถึงให้อ่ะไปดูตัวต่อไปนะฮะ ลองดูซิว่าเรามีสินค้า OTOP อะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ วันนี้เป็นเทปแรกนะฮะ
ค่ะ
เรากำลังเชิญชวนให้ท่านที่ทำ OTOP ทำ SME ติดต่อเข้ามาในรายการ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้นะครับ นอกเหนือจากที่เราจะพูดถึงให้แล้ว
ค่ะ
เราจะสัมภาษณ์ให้แล้วเนี่ย ตรงนี้ต้องย้ำเลยว่าไม่มีค่าใช้จ่าย
ดีมากเลยนะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจก็เข้ามาได้ค่ะ
ฟรีเลยนะฮะเอาไปชมเดี๋ยว ภาพมาได้เลยนะฮะ
ดู
คือโทรเข้ามาในรายการนี้แนะนำสินค้าในรายการนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายแปลว่าไม่ต้องเสียตังค์
ไม่เสียตังค์
ไม่เสียตังค์ฮัลโหลเนี่ยป้าดูรายการหนูอยู่นะลูก
ค่ะ
ป้าอยู่จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ เชียงใหม่
ป้าทำอะไรครับ
ค่ะ
ป้าทอผ้าลูก
อ๋อ
อ๋อเป็นผ้าไหมเหรอครับ
ค่ะ
ขายที่ไหนนะฮะตำบลอะไรอำเภออะไรป้า
ค่ะ
มีลายอะไรบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวเราถามโชว์เลยนะฮะอ่ะไปดูครับใน
ค่ะ
YouTube เมื่อสักครู่นี้นะฮะดูคลิปตัวต่อไป
ค่ะ
อันนี้เนี่ยพี่เข้าไปชมมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
รายการนี้ดีมาก เป็นรายการชื่อว่า OTOP สามร้อยหกสิบห้า วันนะฮะ
ค่ะ
คุณมัณฑนากรเนี่ยก็เป็นพิธีกรไปดูฮะว่าเขาพาไปดูเรื่องอะไรโคมไฟไม้ไผ่อ่ากดปักเข้าไปเลยนะฮะเดินหน้าไปนิดนึงก็ได้นะฮะเดินหน้าไปนิดนึงอ่าดูหน้าดูตอนที่เป็นเนื้อหาเลยนะฮะนะเขาน่ารักเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
นะฮะน่ารักดีนะฮะคือเราก็จะเอารายการต่างๆเนี่ยมาพูดถึงดูเลยฮะในเนื้อหาของเมื่อสักครู่นี้ คุณน้องพี่อยากจะแนะนำเรื่องนี้มากนี่มาแล้ว
ค่ะ มาแล้ว
จะเห็นว่าการที่จะทำโคมไม้ไผ่เนี่ยนะฮะโคมไฟไม้ไผ่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือต้องใช้ความชำนาญมาก เพราะว่าเราไม่สามารถจะผิดพลาดได้ในการแกะสลัก มันจะเสียเลย
โอ้
ถูกต้องไหมคุณน้อง
ถูกต้องค่ะ มันแก้ลายลบลายไม่ได้นะคะ
นี่ ถูกต้องครับ ไม้ไผ่ที่คุณเห็นนี้นะครับ บางทีเป็นเศษไม้ไผ่นะฮะ
ค่ะ
ที่ถ้าปล่อยไว้มันกลายเป็นปุ๋ยแน่ๆมันย่อยสลายไปแน่ๆนะครับ
แน่นอน
ก็จะมีคนที่มาทำจริงจัง
ค่ะ
แล้วงานแบบนี้ญี่ปุ่นชอบมาก
อู้ต่างประเทศชอบนะคะ
มากแล้วก็ส่วนใหญ่เราเห็นงานแบบนี้ทำตามที่ไหนรู้ไหมฮะ
ตาม
โรงแรม
โรงแรม
ระดับมากกว่าห้าดาว
ค่ะ ค่ะ
มากกว่าห้าดาวนะคุณน้อง
ค่ะ
คือห้าดาวธรรมดาบางทียังไม่ใช้
ค่ะ
โรงแรมมากกว่าห้าดาวที่เจาะกลุ่มนักท่องเที่ยวประเภท
ค่ะ
ภูเก็ตงี้เชียงใหม่อย่างงี้นะฮะจะใช้แบบนี้เยอะมาก
ใช้แบบนี้เยอะมาก
ถูกต้องนะฮะแล้วบางทีเนี่ยนะฮะนักท่องเที่ยวไปถึงปุ๊บเห็นปั๊บ
ค่ะ ค่ะ
เดินไปหาขอซื้อ
อ๋อ
นะฮะสนนราคาไม่แพงนะเดี๋ยวที่เขาทำเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ราคาต่ออันหนึ่งเนี่ยราคาหลักร้อยอย่างที่พี่เก่งบอกแล้วเมื่อสักครู่นี้ให้คุณน้องเข้าป่าเข้าดงไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วไปหาไม้มาแล้วทำแบบนี้ขายเนี่ยแล้วให้ราคาคุณน้องสามร้อยบาท
ค่ะ ไม่ทำนะพี่เก่งนะ
ทำไม่ได้หรอกนะฮะอ่าไปดูนะฮะในกระบวนการพิธีกรเขาพยายามทำนะฮะโชว์ให้ดูนะฮะ
ใช่ พี่เก่งคะถ้าถามว่าทำไม
ถ้าคุณ ครับ อ่าฮะ
โคมไฟจากไม้ไผ่ถึงได้รับ
ครับ
ที่ต่างชาติเขาถึงชอบคะ
อันดับแรกเลยนะอันดับแรกเลยนะเพราะที่ญี่ปุ่นเนี่ยคุณหาไม้ไผ่แบบนี้ไม่ได้
มันเป็นอะไรค่ะ ค่ะ มีเฉพาะที่บ้านเราอย่างเดียว
ไม่ใช่คือคุณหาวัตถุดิบแบบนี้ไม่ได้และที่สำคัญวัตถุดิบที่มีค่าที่สุดเนี่ยนะฮะไม่ใช่ไม้ไผ่รู้ไหมคืออะไร
ค่ะ คืออะไรคะ
คือภูมิปัญญาของคนไทยของเราเนี่ยนะฮะ
ภูมิปัญญาของคนไทย
เป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในโลกใบนี้เลยทีเดียวนะฮะเห็นไหมฮะเขาจะมีการโชว์ลวดลายต่างๆพัฒนาไปตามนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตามลูกค้าคือลูกค้าบางทีเนี่ยเขาเอารูปมาแล้วก็อยากให้ทำแบบนี้อย่างที่เห็นเป็นไหมเป็นช้างป่าเป็นอะไรต้นมงต้นไม้เนี่ยก็ขายดีด้วยความภูมิใจเป็นไงเป็นไงสวยไหมอันนี้เป็นไงแบบนี้ก็มีโอ้โหนะฮะ
ค่ะ เป็นงานแฮนด์เมด ค่ะ โอ้
นี่เป็นไงลวดลายนะฮะเป็นไงเป็นไงอย่างนี้น่าซื้อ
สวยเนาะ สวยมากเลยนะคะ
มีไหมฮะท่านผู้ชมที่ดูรายการของเราอยู่นะฮะใครสินขายสินค้าแบบนี้อยู่นะฮะติดต่อเข้ามาในรายการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แม่นะฮะคุยกันเพลินเลยนะฮะรายการนี้ถ้ามีโอกาสผมอยากจะเข้าไปชมนะฮะอีกนะฮะก็ให้กำลังใจกับทุกรายการเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เป็นเรื่องราวของ OTOP ไปดูคลิปต่อไปนะฮะถ้ามีก็เสิร์ฟมาเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับไปเห็นมาแล้วทั่วประเทศคุณน้องบอกได้เลยคำเดียวว่าวันนี้เนี่ยสินค้า
ค่ะ ค่ะ
OTOP ที่ขายได้คือคนที่ขายยังไม่ดีเท่าไหร่เนี่ยมีเหตุผลข้อเดียวเท่านั้น
ค่ะ อะไรคะพี่
คนไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้
ค่ะ
ว่ามีอันนี้อยู่ที่นี่เหรอ
ใช่
ถ้ารู้นะซื้อหมด
เออนั่นก็จริงเนาะพี่
ประเด็นคือไม่รู้เพราะว่าตามห้างต่างๆที่เป็น
ค่ะ
modern trade เนี่ยบางทีเนี่ยเขาจัดเป็นแค่เป็นงานเป็นเจ็ดวันสิบวันเป็นช่วงๆเนี่ยนะฮะเขาไม่ได้แบบมีขายเป็นโซน
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่ได้มีห้างสำหรับ OTOP เป็นเรื่องเป็นราว
โดยเฉพาะ
ถูกต้องนะฮะซึ่งวันก่อนเนี่ยได้มีการคุยกับ Modern Trade ในงานของพี่นะพี่ไปสัมภาษณ์ก็จะมี
ค่ะ
King Power
ค่ะ
มี Big C Lotus มีอะไรเข้ามาคุยกันเนี่ยเขาแชร์ไอเดียเขาบอกว่าสินค้า OTOP เนี่ยต้องมีคุณภาพด้วย
และทำยังไงสินค้า OTOP ถึงจะมีคุณภาพคะ
อ่าถูกต้องเลยนะครับประเด็นตรงนี้ก็คือคนที่เป็นเจ้าของสินค้า OTOP เนี่ยคุณต้องมีจรรยาบรรณในการผลิตเพราะสินค้า
ค่ะ
OTOP เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Limited Edition
limited
แปลว่า
มีอันเดียว
ถูกต้องงานแกะสลักเมื่อสักครู่นี้อุ้ยตายนะฮะจะดูงานแกะสลักไส้กรอกโผล่มาไงฮะนะฮะงานแกะสลักรวมถึงไส้กรอกเนี่ยมีชิ้นเดียวในโลกคุณเคยเห็นไส้กรอกสองชิ้นไหมฮะคือหน้าตาจะเป็นอย่างนี้มีอยู่อย่างเดียวมีปล้องเดียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไส้กรอกอะไปดูเรื่องของอาหารแหมปรับเปลี่ยนอารมณ์เร็วเหลือเกินนะฮะดูคุณป้าคนนี้นะฮะเวลาแกปรุงไส้กรอกในแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยนะครับสัดส่วนต้องพอดีพอดีพอดีคำแล้วก็ทำให้นี่เป็นไงนะฮะ
ค่ะ โอ้โห
โอ้โหนะมีไหมมีไหมท่านที่ดูรายการของเราอยู่นะฮะใครขายไส้กรอกไส้อั่วแหนมปลาปลาสลิดเอ่ยอะไรเอ่ยนะฮะนี่ไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อวัวหม่ำนี้นะฮะอย่างนี้ถ้ามีติดต่อเข้ามาในรายการนะฮะคุณมณีรัตน์ดูอยู่หรือเปล่านะฮะติดต่อเข้ามาในรายการดูหน้าตาคนขายนะฮะแกมีความสุขมากนะฮะแต่แกไม่ค่อยยิ้มนะฮะยิ้มนิดหนึ่งก็ดีนะฮะกว่าจะได้ไส้กรอกมาคุณน้องดูนะฮะต้องเตรียมวัตถุดิบอย่างดิบดีเนื้อแบบนี้ต้องซื้อในเวลานี้ต้องไปจองไปรอต่อคิวกัน
น่ากินมากเลยอะ ค่ะ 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 โอ้โห
อ้าวจริงๆ
ใช้เวลานานมาก
ไม่ใช่ว่าสั่งหมูแล้วก็มาหมูแบบไหนก็ได้นะต้องมีจะเอาหมูส่วนไหนอ่ะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ติดมันแบบนี้สัดส่วนแบบนี้ตะโพกแบบนี้นะฮะแล้วก็นั่งทำกันอย่างนี้นะฮะ
โอ้โห
คนที่มาทำนี่ก็คือเป็นแม่บ้านเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะฮะแล้วก็มานั่งทำกันเนี่ยนะฮะแล้วก็มัดขายกันอย่างนี้เห็นไหมคุณน้องกว่าจะได้ขายเนี่ยก็นั่งทำแบบนี้นะฮะแล้วก็ไส้กรอกเนี่ยนะก็ปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็เป็นเป็นการถนอมอาหารที่ดีมากนะฮะแล้วก็สามารถเก็บไว้กินหลายวันนะฮะก็จะมีคุณภาพแบบนี้อันนี้มายกตัวอย่างให้ชม
ค่ะ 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 ค่ะ
ไส้กรอกหมูแม่รัฐจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะโฆษณาให้คุณฟรีเลยนะฮะถ้าชมรายการของเราอยู่ไม่ต้องส่งไส้กรอกมานะฮะแต่ถ้าจะส่งมากรุณาทอดให้เสร็จก่อนนะฮะนะฮะเพราะว่าอ้าว
ค่ะ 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 พร้อมรับประทานเลย
ถูกต้องนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับนะฮะฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับรายการน้องใหม่ของสถานีทีวีโกนะครับรายการ
ค่ะ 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 OTOPขายดีSME ขายรวยค่ะ
ติดต่อโดยตรงมาที่ผมเก่งไกรวิทย์นะฮะที่หมายเลขศูนย์
ค่ะ
แปด หนึ่งนะฮะ แปด หนึ่ง เจ็ด หก ห้า หก เก้าย้ำนะฮะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด หก ห้า หก เก้า เพื่อแนะนำผลิตภัณฑ์ของคุณ
ค่ะ
แล้วก็ OTOP SME ของคุณจะได้ปรากฏในรายการนี้นะครับเป็นเพื่อนกันเข้าไปที่
ค่ะ
Facebook พิมพ์
OTOP SME ขายรวยค่ะ
เดี๋ยวดิ OTOP ขายดีก่อน
OTOP ขายดี
OTOP ขายดี SME ขายรวยนะฮะเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับจันทร์ถึงศุกร์ตอนเที่ยงตอนห้าโมงเย็นแล้วก็ตอนห้าทุ่มนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอส SME ขายรวย ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
OTOP ขายดี
SME ขายรวย
เออถูกถูก
เกิดจากการจัดการภาครัฐบาลร่วมมือกระทำ